ครับผมเพื่อนๆครับผมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ ที่ตลาดน้ำสี่ภาคอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นคลิปที่ 3 นะครับผม ก็จะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่โซน ภาคอีสานนะครับผม ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ มีบรรยากาศแบบความเป็นอยู่แบบง่ายๆมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยาให้เพื่อนๆได้ รู้จักสักนิดนึงนะครับผม ตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยาเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ นะครับผมทางศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับใจกลางเมืองพัทยานะครับผม ถือกำเนิดขึ้นด้วยเจตนารมณ์ของผู้บริหารนะครับ เพื่อ ให้สถานที่แห่งนี้เนาะ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับผม จำลองวิถีชาวบ้านความเป็นอยู่แบบไทยๆเรียบๆง่ายๆข้าง แม่น้ำลำคลองอะไรประมาณนั้นนะครับผม ภูมิปัญญาชาวบ้านมีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลในสี่ภาคของประเทศไทยได้ เอามารวมไว้ที่นี่แล้วนะครับผม ก็จะมีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ ภาคใต้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งถ่ายรูปนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านมาพัทยาก็ ลองมาเที่ยวดูกันนะครับผม เป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาที่นี่นะครับ เป็นจุดศูนย์รวมเลยนะครับผม เวลาทำการก็เปิดทุกวันนะครับตอนนี้ตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับผม กลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะมาเป็นครอบครัวหรือว่าผู้สูงอายุวัยทำงาน ก็จะมาเที่ยวกันเนาะ เดินทางมาได้ก็ทั้ง ทุกอย่างเลยทุกรถเลยนะครับมี รถไฟก็มาได้นะครับผม ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบครันนะครับผมทั้งร้านอาหารสุขาศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ร้านขายสินค้าที่ระลึก เหมือนกับที่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและก็ผู้สูงอายุนะครับผม มาเที่ยวกันได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นสบู่แกะสลักแล้วก็จะเป็นงานไม้แกะสลักสวยงามมากครับผม หวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกอกถูกใจนะครับผม ถ้าถูกใจคลิปของผมคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันได้เลยเนาะจะได้ เป็นกำลังใจให้กับ ผมนี่แหละครับผม <laughs> มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม สวยงามมากเลยครับภาพวาดนะครับผม ทีนี้เราก็จะเข้าสู่โซนภาคเหนือแล้วครับมีอะไรกันบ้างเอ่ย ส่วนมากก็จะเป็นของแบบเสื้อผ้านะครับของที่ระลึก นี่สไปเดอร์แมนหรือเปล่า น่าจะใช่นะ <laughs> นั่งนานตะคริวกินแล้วครับ
Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay
ตลาดน้ำเมืองพัทยานะครับผมนะครับ มีวางขายเพียบเลยรองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยรองเท้าเด็กๆนะครับ เสื้อผ้าเด็กก็มีด้วยนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆ จะพากันมาเที่ยวสัมผัสบรรยากาศเนาะ ร้านอาหารก็มีเพียบเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นสร้อยข้อมือเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย สร้อยคอมือนะครับผม ว่าจะซื้ออยู่ <laughs> มีร้านขนมโบราณด้วยนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ EP 3 เนาะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่า สวัสดีงามๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม